อะไรที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราตัดสินใจที่จะหันหลังให้กับวงการ finance แล้วมาทำธุรกิจของตัวเอง
ผมมี fundamental ส่วนตัวผมอย่างหนึ่งคือ
ค่ะ
ผมอยากจะประสบความสำเร็จ
รู้สึกว่าช่วงเวลาไหนเป็นช่วงเวลาที่ยากที่สุดคะ
ช่วงเวลาที่เริ่มต้นครับ ยากที่สุดเลย
การที่เราจะสามารถแบบนั่งแล้วฝันแล้วคิดแล้วนึกแล้วคิดออกอะว่าอะไรคือตัวตนของเราอะค่ะกระบวนการตรงนี้มันยากไหมคะกว่าที่จะเจอ
ยากครับ